สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ทุกท่าน เรามาดูสูตรบนกันต่ออีกสูตรจับคู่ ร้อยสิบหน่วย ก่อนไปดูดูคำเตือนกันก่อนจ้า คำเตือนสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลแนวทางให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ดูกันเลย มาดูกันเลย ประจำวันที่ บน ปากกา ปากกาที่อัน ปากกาที่อันสี่ลบคำพิษแต่ว่าบ่ออกเลย บน จับคู่ ประจำวันที่สิบหกทับเก้าทับหกเจ็ด เราจะใช้ ย้อนหลังดูก็คือ ศูนย์สี่เจ็ดนี่เนาะ เอาดูก็คือ โอ้ลมเย็นดีขนาด ศูนย์ สี่เจ็ด ศูนย์ สี่หนึ่ง ล่างไม่ได้ใช้แต่จะเอาสี่หก ครั้งที่หนึ่งคอหนึ่ง โอ้ลมดี ครั้งที่สอง ครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สี่ใช้ครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สี่เจ็ดเก้า ครั้งที่สี่เลยนี่ครั้งที่สองครั้งที่สี่ ศูนย์เจ็ด จะเอาหลักร้อยก็คือหน่วยร้อยเนาะเอาร้อยก่อน เจ็ด ศูนย์บวกสองคงที่ ตัวนี้หลักร้อย ตกมาหลักสิบ หลักสิบแล้วก็เอา หน่วยครั้งที่หนึ่งสองครั้ง หน่วยครั้งที่สองหนึ่งครั้ง ไม่ได้บวกคงที่ หลักแสนหนึ่งครั้ง หลักพันหนึ่งครั้ง หลักหน่วยหนึ่งครั้ง บวกสี่คงที่ เราเอามาตั้งเลยก็คือเอาหลักร้อยก่อนก็คือแปด บวกเจ็ด บวกศูนย์อันนี้ร้อย บวกสอง แปดบวกแปดเป็นสิบหกเอาแบบนี้เนาะ อันนี้สิบ แปดบวกแปดบวกเก้าเอาตามที่ เอฟ ซี บอก <laughs> เอาสองตัวไปเลยไม่ต้องบวกกันเลย หลักหน่วยก็มีนอหนู สี่บวกเจ็ดบวกหนึ่งบวกสี่คงที่ บวกกันเลยสองบวกแปดเป็นสิบได้เจ็ด เจ็ดบวกสามเป็นศูนย์หลักร้อยเลย เจ็ดบวกสามเป็นศูนย์มันแม่นบ่วะ <laughs> เออแม่นอยู่ แปดบวกเจ็ดบวกศูนย์บวกสอง แปดละเก้าสิบเป็นเจ็ด เจ็ดละแปดไม่ได้บวกเพิ่มเนาะเจ็ดละแปดนะ แปดบวกแปดเป็นสิบหกบวกเก้าเป็นสิบห้า หก สี่บวกหนึ่งเป็นห้าบวกเจ็ดเป็นสองบวกสี่เป็นหก เจ็ด จับคู่ก็คือ จับคู่สองตัวก่อนเนาะห้าหก ห้าเจ็ด หกหก หกเจ็ด เลขไปที่หกเจ็ด หลักร้อยใสก็คือเจ็ดหกเจ็ด แปดหกเจ็ดเอาแค่นี้แหละ เดี๋ยวสุดท้ายค่อยเขียนเอาเยอะ เลขที่ออกก็คือศูนย์เก้าห้า แปดหกเจ็ด ล่างสองแปดสามสามสี่ สองหนึ่งสอง ข้อหนึ่งข้อสองนะจ๊ะข้อครั้งที่สี่ เจ็ดสองแปด หลักร้อยเราเอาเหมือนเดิม บวกสองคงที่ หลักร้อย หลักหน่วย หลักสิบ ศูนย์บวกพัน บวกหน่วยบวกสี่คงที่ ได้มาแล้ว สี่หนึ่งแปดสอง สี่บวกหนึ่งบวกแปดบวกสอง นี่หลักร้อย หลักสิบได้แก่แปด เอาสี่เนาะมันจังอัน <laughs> จังถูกตรง <laughs> บวกสอง สี่ได้จ้ะ ว่าสี่เอาสี่บวกสี่เป็นแปดเลย หลักหน่วยได้แก่ศูนย์ บวกห้าบวกเจ็ดบวกสี่ สิบได้ห้าหก แปดเก้าสิบได้ศูนย์หนึ่ง สี่บวกเจ็ดเป็นสิบเอ็ดบวกห้าสี่บวกห้าเป็นเก้าเก้าบวกเจ็ดเป็นหก เจ็ด จับคู่กันเอาสองตัวก่อนก็คือศูนย์หก ศูนย์เจ็ด หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หลักร้อยของเราได้ห้ากับเจ็ด เลขที่ออกไปคือศูนย์หกก็คือห้า ศูนย์หก หก ศูนย์หก เลขที่ออกไปแต้มได้แล้วมันเสาดำแล้ว แปดหกเจ็ด แม่นจังเลย ออกไปที่ศูนย์หก หก ต่อมาสุดท้ายท้ายสุดที่เราจะใช้มันจะเป็นยังไง เลขที่ออกก็คือหนึ่ง เก้า เก้า หก ศูนย์ หก ล่างไปที่เก้าสี่ไม่ได้ใช้แต่จะก็เอาลง เจ็ดสาม ครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สองสองสองศูนย์ ครั้งที่สี่ก็คือสามแปดแปด เราจะใช้หลักสิบอันนี้คอหนึ่งเด้อคอสอง คอสี่ครั้งที่สี่ เราจะใช้ หลักสิบ หน่วย หน่วย หลักสิบ หลักร้อย หลักร้อยเราจะใช้หน่วยครั้งที่หนึ่ง สิบครั้งที่สอง หน่วยครั้งที่สี่บวกคงที่ หลักหน่วยเราเอาแสนหมื่น หน่วย บวกสี่คงที่ มานี่ จับมาเลย เอาหลักร้อยก่อนนี่คือหลักร้อยร้อย ตัวนี้นะคะ เท่ากับสามบวก สองบวกแปด บวกสอง เท่ากับ หลักสิบสามสองครั้ง บวกศูนย์ หลักหน่วยแสนหนึ่งครั้ง โอ้จอแล้ว แสนหนึ่งครั้ง พันหนึ่งครั้ง หน่วยบนหนึ่งครั้ง หก บวกสี่คงที่ บวกกันเลย สองบวกแปดเป็นสิบ สามบวกสองเป็นห้าห้าหกหลักร้อย ห้าหกถ้าบวกสองเป็นแปดใช่ไหม หลักร้อยมันจะมาอีกเหลือหก สามบวกสามก็เป็นหกเจ็ด หกบวกสี่เป็นสิบเก้าบวกหนึ่งเป็นสิบก็เป็นศูนย์ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์ไม่เอาจะเอาสองแทนเนาะหรือว่ามันจะมาศูนย์อีก <laughs> ไม่มาหรอกเนาะเอาสองแทนเลย สองสามเอาสองเอาเปลี่ยนเอาสองแทนเลยเนาะ จับคู่สองตัวก็คือหกหนึ่ง หกสอง ห้าหนึ่ง ห้าสอง หลักร้อยของเราก็คือตัวนี้เอาไปเลยที่ห้า หนึ่งหก ห้า หกหนึ่ง หก หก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 อะไร หกเจ็ด เจ็ด <laughs> เขียนห้าได้ยังไงเนาะโอ้ ผิดผิดผิดพลาดผิดพลาดขออภัย ผิดพลาดขออภัยมันต้องเป็นเลขเจ็ด โอ้ยแม่นไว้ เอาห้าไปจังใดล่ะ อืมลบหมดเลย เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง หกเจ็ดหนึ่ง หกเจ็ดสอง สีสอบตัวไหนก็จัดไปตัวนั้นเอาหลักร้อยใส่เอง จัดไปที่ตรงนี้แหละกลับตัวด้วย กลับตัวด้วยค่ะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ ชอบก็จัดไปขัดก็ผ่านไป ดูคำเตือน หรือว่าถ้าใครชอบศูนย์ก็เอาไปเลยหกศูนย์ เจ็ดศูนย์ หกศูนย์เจ็ดศูนย์ แต่ไม่เอาจะตัดทิ้งอ่ะ ดูคำเตือน คำเตือนสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณผู้ที่ รับชมคลิปนะคะขอให้ร่ำๆรวยๆมีเงินทองใช้ไม่ขาดมือโชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะสวัสดีจ้า